Work it, make it, do it, makes us
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ มินเมดมินเกอร์นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับใน ไอคอร์ดอาร์ตนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการทำแต่งเมาส์แบบนี้นะครับ ก็ไป Google เลย เมื่อกี้เพิ่งดูคลิปพี่เขาไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปพี่เขาด้วยนะครับ ก็ไปเลือกเลย นี่อันนี้ผมจะทำแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวหาก่อน เอาอะไรดี เอาใครวะ เอาเก็บไว้ ภาพ เท่ๆนั่น มินเมดใช่ปะก็ต้อง M ตัว M นะครับ ยับก็จะเป็นหลุมตัว M ทุย เอาตัวอะไรดี ตัวอะไรดี ตัวอะไรดี ติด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  แป๊บนึงดิแมวตัว MP ละ เขียนเลย ไอ้เขียนผิดเขียนผิด เท่ๆ yeah เดี๋ยวลองดูดิมินเกอร์มีไหม มินเกอร์ มินเกอร์ งั้นเก็บเลย ภาพ เท่ๆอะ ไปก็ได้วะ โอ้ เอาภาพสตีฟก็ได้ รู้แล้วสตีฟ สไตล์เอ้ย สตีฟจ็อบพอจ็อบงานทุกอย่างนะครับ อยากมีภาพสันตูด ไหนดีว่า อันนี้ต้องคัดนะครับก็ขอ กลับมาแล้ว หาภาพแทบตาย ก็คลิกตรงนี้นะครับคลิกไปเลยเดี๋ยวเว็บนี้ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็เลือกดูภาพ ใช่นี่นะครับผมเอาภาพนี้ก็ได้ ก็กดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเธอจะรักฉันยังไง กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ที่ผมเจ็บ ที่ผมเจ็บ
ก็กดนี่เลยนะครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นภาพแบบนี้แต่เรา ดูปั๊บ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 เสร็จเรียบร้อยโอเคเราก็มาทำรูปเมาส์เลยนะครับคุณต้องคลิกสีตรงนี้เลยนะครับสมเอาสีเหลือง นะครับ ทำอย่างนี้อันนี้ผมชอบทำแบบนี้นะ ผม ขอคัด ให้ภาพนี้ผมไม่เอาแล้วนะครับผมเอาภาพมีกูดก็ได้นะครับ ก็นี่ คือภาพมีกูดที่โหลดมาดาวน์โหลด9นะครับก็คลิกเลยแป๊ะ โอ้โห ใหญ่ไปไหมครับเพ่
ผู้ชายทำไมต้อง
ทุย
ต่างกัน
ผมว่านะ ไอ้ที่ทำมันเนี้ยทำให้เมาส์ผมพังได้นะ
ไม่ใช่
กดถูกไปเลย
ผู้ชายสองคน
ทำไมรู้สึก
นั่นอย่าให้รู้นะ ทุกวัน ไว้ใจได้ที่ไหนทุกวันนี้ไว้ใจได้ที่ไหน
เฮ้ยลบยังไงเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่ ก็ผู้ชายเต็มตัวแหละทุกวันนี้ก็ผู้ชายเต็มตัวนี่แหละ เอ้า ไม่มีทางอะไรไม่มีทางอะไร ฮะ จริงปะเนี่ย
เงียบทำไมวะเนี่ย เพิ่งรู้นะ
อะไรยากอะไรง่ายเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย พูดถึงว่า เหรอ โอ้ยไม่รู้เหรอเนาะเผื่ออยู่ด้วยกันเผื่อหวั่นไหวเผื่ออยู่ด้วยกันสองคน เอาก็ไม่รู้เนาะ ก็ไม่รู้ไม่รู้เนาะไม่รู้ว่า ไม่รู้เผื่อค่อยเขว อืม ก็มาสิ
เดี๋ยวขอคัดอีกทีนะครับเพราะว่าผมต้องไปศึกษาก่อนวิธีนี้ผมลืมดูวิธีเอาออก
ไว้
อ่ะ
พอเติมตังค์ไม่ทันได้โทรเลยขอบคุณที่ชำระค่าบริการ
เฮ้ย พี่ครับปิดก่อนครับ ก็คลิปเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณคลิปด้วยนะครับที่ให้ความรู้นะครับก็ขอขอบคุณมาเริ่มเลย ก็เป็นภาพแบบนี้ ก็ไปที่ดาวน์โหลดของผมเก็บไว้ภาพที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็
ก็เลยว่า
ภาพนี้แล้วกันมันจะเหมือนแต่ผมจะเอาภาพลอย นะครับก็คลิกเลยทำให้ภาพมันเท่ากับกรอบที่เรามีไว้นะครับก็ไปเลย
ใช้มาตั้งหลายปี
คุคุคุ ตัวเดียบ สเลดติดคอ ติดดีติด
ใช้มาตั้งแต่นู้น
เจ็ดนี่นะครับ มีกู ผมขอเป็นเมาส์ดำแล้วกัน
หืม อะไรนะ โอ้ยปิดร้านเลยอาบได้ไงเรา
โทษทีที่เป่าไม้นะครับ เป็นความชิน ไม่งั้นนะผมอาจจะปิด นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอปิดไมค์ก่อน อ่ะก็มาต่อนะครับถ้าคุณอยากให้พื้นตรงนี้มันเป็นสีขาวนะครับ
เน่า ตัดดูสิ
แบบว่าอะไรอะ เป็นภาพรอยไม่ก็รู้อะเมื่อกี้พี่เขาบอกมานะครับก็คลิกไปเลยครับ แล้วเราก็เห็นนะ มันจะเป็นรูปแบบนี้ให้คุณเซฟไว้เลยนะครับ เซฟไปปั๊บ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  อ้าวเสร็จ
ถ้าเกิดเวลาทำงานเหงื่อออก
อ้าวลืม5แล้วกัน จะได้เขียนง่ายๆ โอเคนะครับคุณก็ได้ภาพแบบนี้คุณมาตรงนี้เลยคลิกตรงปั๊บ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  เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ผมได้ทำมาเรียบร้อยนะครับ ก็เขียน5ไปเลย
ไอ้หมวกอะไรที่เขาใส่
เฮ้ยผมไว้ไหนวะเนี่ย ไอ้เชี่ยดาวน์โหลด นะครับก็ไปเลย โอ้ใกล้เต็มแล้ว
แล้วทำไมไม่ตัด
จิบแล้วครับ อ้าวเฮ้ย ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยว ปิดกัน ผิดพลาดอะไรป่ะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเซฟไว้ที่
ตัดแล้ว
ไปนี่ ไดซีเฮ้ยหรือเปล่าไดซี Windows นะครับ
ไม่อยากดูดีว่างั้นเถอะ
อ่ะเลข5ปั๊บปั๊บปั๊บ เสร็จ
ไม่อยากดูดี
แล้วคุณก็มาตรงนี้นะครับ ก็
ไม่รู้สิ
ตรงนี้
ก็บอกว่าไม่อยากดูดี
นะครับ เห็นไหม5อันแรกเลย แค่นี้ แล้วก็คุณก็ไปเรื่อยๆครับ5แค่นี้ เชื่อผมผมจะพิมพ์
ก็ไม่ได้ว่ามันเกี่ยวก็พูดถึงว่ามันถ้าเกิดดูดีเนาะพูดถึงว่าก็แสดงว่าไม่อยากดูดีสิ
คลิกครับ
เออก็นั่นแหละแบบคิดไปเองอ่ะ
รู้หรือเปล่า และที่ฉัน
เออคิดไปเอง
กอดปลอบนายเนี่ย เพราะว่าสงสาร ไม่ได้คิดมากกว่านั้น
เรียกว่าชอบแบบ ไม่มีคนเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนคน
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม
เหรอ นึกว่าไม่มีคนเหมือนไม่เหมือนคน
ทำไมไม่กลับแคมป์ของตะวัน
กลับกันไปหมดเลยนะเนี่ย
โอเค คุณก็กดโอเคไปเลยครับ เรียบร้อยครับ
ฮะ
แล้วเราก็มาดูดีๆนะครับมาเป็นแบบภาพลอยนะครับ เฮ้ยภาพลอยธรรมดา โอเคนะครับก็
เอาก็เห็นเป็นคนเหรอเนาะเห็นคนเป็นตัว
ขอบคุณครับ